ปัจจุบันคนไทยนิยมบริโภคน้ำตาลมากขึ้น ซึ่งเกินกว่าปริมาณที่ควรได้รับทำให้มีผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคอ้วนสูงขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้การติดหวานมากๆเกินพอดียังส่งผลทำให้เกิดปัญหาต่อเส้นเลือดในหลอดเลือดหัวใจ สมอง ไต และความดันโลหิตสูงอีกด้วย เทคนิคง่ายๆที่จะช่วยลดน้ำตาล ลดหวานเพื่อสุขภาพ เริ่มจากชิมก่อนปรุง ไม่เติมน้ำตาล หรือปรุงรสหวานในอาหารที่รับประทาน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล และหลีกเลี่ยงการเติมน้ำตาลในเครื่องดื่ม เลือกดื่มน้ำเปล่าดับกระหายแทนน้ำอัดลม แนะนำให้รับประทานผลไม้สดมากกว่าน้ำผลไม้ เพราะผลไม้สดจะได้กากใยจากเนื้อผลไม้ด้วย ออกกำลังกายหรือขยับร่างกายอยู่เสมอ อ่านฉลากสินค้าเพื่อหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ซึ่งปริมาณน้ำตาลที่ควรได้รับเพื่อสุขภาพที่ดี ควรทานน้ำตาลให้น้อยที่สุดสำหรับเด็กและผู้สูงอายุไม่ควรเกินวันละ 4 ช้อนชา หรือประมาณ 16 กรัม และผู้ใหญ่ไม่ควรเกินวันละ 6 ช้อนชา หรือประมาณ 24 กรัม ทานหวานในปริมาณที่พอดีจะช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวานได้นะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจตรวจสุขภาพ สามารถซื้อชุดตรวจสุขภาพออนไลน์ได้ที่ช็อปออนไลน์ thonburihospital.com หรือคลิกเมนู Line @ThonburiHospital นะครับ